สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวิชากรพิลาเลขที่สองหกทับแปดวันนี้ผมรับบทเป็นวัดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวโรจน์ทัศน์ช่อม่วง อยู่ชั้นป .หกทับแปดเลขที่ห้า วันนี้ผมรับบทเป็นชม กับแม่นาคครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายชินภัทรอินทรทรัพย์ เลขที่หกปหกทับแปดรับบทเป็นเปรมกะปิครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกิจจธนาทองสอน รับบทเป็นชื่นกับผีครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายปริศฟ้ากระจ่างป หกทับแปดเลขที่ยี่สิบห้าครับ วันนี้ผมรับบทเป็นนายทองอินครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีรพล ดวงประดับเลขที่สามสิบอยู่ชั้นป .หกทับแปด รับบทเป็นพันโชติวันนี้พวกเราจะมาแสดงเรื่องนิทานทองอินเชิญรับชมได้เลยครับ
เมื่อไม่นานมานี้มีเกิดเรื่องประหลาดเกิดขึ้น แต่เป็นเพราะข่าวลือมาเลยไม่ได้ตีขึ้นหนังสือพิมพ์ แต่ผมจะเล่าให้ฟังอีกรอบก็ไม่เสียหายอะไร เมื่อสองสามปีนี้ที่แล้วมีมี คนลือกันว่า มีผี ที่บางพระโขนง ชาวบ้านลือกันว่าเป็นผีแม่นาคที่มาหลอกหลอน แต่ตอนแต่ผีตัวนั้นทำประโยชน์ให้พันโชคมากมาย ตอนกลางคืนมีชาวบ้านเห็นว่าผีตัวนั้นมาเฝ้าควายให้ นายมีนายทองอินเป็นสายลับ คอยสืบข่าวเงียบๆ นายทองอินรู้จัก นักเลงสำคัญสำคัญของเมืองนั้นเกือบทุกคนแต่ นักเลงพวกนั้นไม่รู้จักนายทองอินสักคนเลย
จริงๆแล้วอ่ะฉันก็ไม่เชื่อเรื่องผีแบบนั้นหรอก
แหมไทยใจแม่นจริงๆเลย ฉันก็กำลังจะมาเล่าให้เองฟังพอดี
ฉันทายใจเองถูกใช่ไหมล่ะ
แล้วถ้าไอ้พวกนั้นไม่ใช่ผีแล้วมันคืออะไรล่ะ
ก็คนน่ะสิพ่อวัด
แล้วไอ้คนพวกนั้นมันมีจุดประสงค์อะไร
นี่แหละที่ฉันอ่ะยังสืบสวนยังไม่ครบ แต่ว่าเจ้าพวกนั้นอ่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะขโมยเจ้าพันโชติหรอก
แล้วเองรู้ได้ไง
พ่อวัดเมื่อไหร่จะเข้าใจฉันทีนึงล่ะที่ฉันรู้อะก็เพราะว่ามีคนอะเล่าต่อกันมาแล้วตอนที่เล่ากันมานายพันโชติอะก็คิดว่าเป็นผีของเมียแกที่ตายไปแล้วแล้วก็ยังมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งอะที่มีอามโจรอะจะมาขโมยกระบือแต่ว่าเจ้าผีตัวนั้นอะมาร้องเสียงเอะอะทำให้อามโจรอะกลัวแล้วก็หนีไป
เอางี้ไหมล่ะเขาจะสร้างอุบายขึ้นมาว่า มีผีมาเฝ้าควายให้นายพันโชค จะได้ไม่เครียดกันเกินไป
ถูกถูก
งั้นเราไปบ้านนายพันโชคกันไหมล่ะ
งั้นก่อนไปไปสอบถามชาวบ้านกันดีกว่า
ก็ดี
แล้ว เอ็งรู้จักนิทานหรือเปล่า
รู้ครับ ครั้งหนึ่งพันโชติได้รับหนังสือลงท้ายด้วยนาคภรรยาครับ
เอ็งเคยอ่านหนังสือเล่มนั้นหรือเปล่า
เคยครับ
เอ็งจำลายมือได้หรือไม่
จำไม่ได้ครับ
รู้จักนาคไหมครับ
รู้จักครับ ผมไปบ้านพันโชติอยู่บ่อยๆ
นาคเขียนเป็นไหมครับ
ไม่แน่ใจครับ แต่พันโชติเขียนเป็นนิดหน่อยครับ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ชมเขียน
พ่อชมคือใครอะครับ
ชมคือลูกคนโตของพันโชติครับ
อ่าแล้วเคยเห็นลายมือของพ่อชมไหมครับ
ไม่ทันได้สังเกตครับ
แล้วในบ้านมีใครที่เขียนเป็นไหมครับ
ชื่นเขียนเป็นนิดหน่อยครับ
แล้วพ่อชมอายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้าถึงสิบหกครับ พ่อชื่นเด็กกว่าพ่อชมสองปีครับ
แล้วเรื่องพันชมมีเมียใหม่อ่ะลูกสองคนว่าไงบ้าง
ลูกสองคนไม่ชอบที่พ่อมีเมียใหม่เพราะว่าห่วงเรื่องสมบัติ ดีใจที่แม่มาหลอก
แล้วเจ้าสองคนนั้นอ่ะออกไปกันเมื่อไหร่
ออกไปตอนก่อนนอนครับ
แล้วออกไปกี่หน
สองสามหน
กลับมาตอนไหนครับ
ตอนดึกครับ
แล้วบ้านพันโชคอยู่ตรงไหนล่ะครับ
อยู่ตรงนู้นครับ
อืม นี่ เออพี่โชติสวัสดีแล้วยังมีเรื่องจะถามหน่อยในบ้านแก ในคนในบ้านแกมีกี่คน
ผมกับบุตรหลานสองคน
แล้วมีคนรับใช้กี่คนนะครับ
ตอนแรกมีสองตอนนี้เหลือหนึ่งแล้ว
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ
มันเกิดเรื่องนั้นขึ้นสิ
พวกนั้นกลัวผีใช่ไหมครับ
ใช่ มันหนีไปหมดแล้วแล้วก็ขี้เกียจตามด้วย
โอเคครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งขอรับ วันหนึ่ง ผมผมได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแล้วผมก็เลยเดินออกไปดู เจอผู้หญิงกำลังจ้วงน้ำอยู่ แล้วเขาก็เดินออกไปทางคอกควาย
แล้วเอ็งคิดว่าเป็นผีจริงๆเหรอ
ครับเพราะขอรับเพราะว่าใครจะแต่งตัวเหมือนกันหน้าเหมือนกันแล้วอยู่ที่เดียวกัน
ก็แปลกจริงๆแหละแต่ไม่เป็นไรเนี่ยวัดเนี่ยเป็นหมอผีสามารถปราบผีได้
นายทองอินนายจะให้เราเป็นจริงๆเหรอ
เป็นไปเถอะเราจะได้สืบได้ เฮ้ยทำไม
โอ๊ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าจับฉันนะ
ปล่อยฉันยอมนะ
อย่าจับฉัน ปล่อยปล่อย ปล่อยฉัน ปล่อย
ทำไมพวกทำไมพวกนายจะต้องมาแกล้งมาหลอกพ่อด้วยเนี่ย
ก็ไม่อยากให้พ่อมีเมียใหม่อ่ะ
แล้วทำไมไม่คุยกันดีๆล่ะแล้วก็ต่อไปเนี้ยสัญญาแล้วว่าอย่าอย่ามา แกล้งเป็นผีนี้อีก
สัญญาครับ
ขอบคุณครับ